สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทัศน์นะครับ
ควีนค่ะ
ครับวันนี้เรามาแนะนำ Application ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในตัว Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งชื่อว่า Microsoft Forms นะครับ เราจะมาแนะนำไฮไลท์ฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ใน Microsoft Forms กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทาง Queen จะแนะนำไฮไลท์ที่ที่หลักๆ ให้ให้ฟังนะครับ
ได้เลยต้องบอกก่อนว่าตัว Microsoft Forms เนี่ยค่ะ เป็น Application ตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของ โอ สามหกห้า หรือ Office สามหกห้า นะคะ ตัว Microsoft Forms เนี่ยตามชื่อเขาเลยก็คือมีไว้ทำ survey มีไว้เก็บข้อมูลลูกค้านะคะ เก็บข้อมูลของพนักงานภายในบริษัทเองก็ได้นะคะ แปลว่าใช้ได้ทั้งภายในบริษัทและก็ภายนอกบริษัทเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วแน่นอนว่าใช้งานกับมือถือก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยใช้ง่ายมากเลยนะคะ มีมีหน้าตาหน้าจอนะคะที่ดูง่ายนะคะ และสำหรับฟีเจอร์ของเจ้า Microsoft Forms นะคะสำหรับผู้สร้างคำถามนะคะ เรามีตัวเลือกคำถามให้เยอะมากมายเลยค่ะ เช่นเป็นตัวเลือกนะคะ A B C D หรือว่าเลือกตอบเป็นข้อความนะคะ เช่นขอความคิดเห็นขอข้อเสนอแนะ หรือว่ารับเป็นวันที่รับจองวันที่นะคะ เป็นต้น แล้วพอลูกค้าของเราหรือว่าผู้ใช้งานของเรานะคะ ตอบเข้ามาสะสมมากเยอะๆนะคะ ทาง Microsoft Forms เนี่ยเขาจะสรุปออกมาเป็นกราฟให้เข้าใจง่ายเลยค่ะพี่ทัศน์
หลังจากเราสร้างฟอร์มเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเอา คิว อาร์ code เนี่ยที่ที่สามารถ access เข้าไปที่กับฟอร์มเนี่ยโดยตรงได้ เอาไปให้ user หรือว่าคนที่ต้องการที่เราต้องการให้เขา feedback กลับมาเนี่ยเข้ามา access ตัวฟอร์มตัวนี้ได้นะครับ เพื่อจะง่ายต่อการใช้งานต่างๆนะครับ
ค่ะยกตัวอย่างเรามีร้านค้านะคะ เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเสนอข้อคิดเห็นเข้ามา เราก็ปริ้น คิว อาร์ code เนี่ยไปแปะไว้หน้าแคชเชียร์ได้เลย ลูกค้าก็เอามือถือสแกนได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วรวบรวมข้อเสนอแนะ หรือว่าข้อคิดเห็นของลูกค้าเสร็จแล้ว เราสามารถสรุปออกมาเป็นไฟล์ Excel นะคะ Export ออกมาไว้ใช้งานอย่างอื่นต่อได้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูของจริงกันดีกว่าอ่านะคะของจริงนะคะของเจ้า Microsoft Forms นะคะ ตัวการใช้งานเนี่ยจะมี สอง รูปแบบนะคะ มีการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ และมีการใช้งานผ่านมือถือนะคะ หน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นหน้าจากคอมพิวเตอร์ในมุมมองของผู้สร้างนะคะ ยกตัวอย่างเรากำลังทำร้าน hair salon กันร้านทำผมนะคะ ก็จะเป็นฟอร์มสำหรับเก็บข้อ feedback ลูกค้าข้อเสนอแนะลูกค้านะคะ มีทั้งการเก็บข้อมูลเป็นวันที่ มีข้อมูลเป็นตัวเลือกนะคะ เช่นสาขาที่เข้ารับบริการ หรือแม้แต่เก็บข้อเสนอแนะเป็นข้อความนะคะ เช่นสิ่งที่ลูกค้าคิดว่าร้านสามารถพัฒนาให้ดีขึ้น สุดท้ายแล้วก็คือมีการให้เรตติ้งได้ด้วย หนึ่งถึงห้า นะคะ เป็นต้น แล้วก็ในมุมมองของของผู้สร้างนี่แหละค่ะ ก็จะสามารถดูข้อสรุปนะคะของคำตอบของลูกค้าเราได้ ยกตัวอย่างนะคะ วันที่ที่เข้ารับบริการเขาเข้ามาใช้งานวันไหนบ้าง หรืออ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของกราฟที่ Microsoft Form ทำสรุปออกมาให้นะคะ เช่น คนไปใช้งานสาขาไหนมากกว่ากัน ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ใช้บริการรูปแบบไหนมากกว่ากัน ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะอ่ายกตัวอย่างตรงเรตติ้งตรงนี้ก็จะมีสรุปให้ดูง่ายๆเลยค่ะว่าอ่าช็อปของเราเนี่ยมีคะแนนสูงพอสมควร แต่ว่าถ้าคะแนนต่ำก็จะสามารถสังเกตได้โดยง่ายเช่นกัน อันนี้คือมุมมองของผู้สร้างนะคะ มุมมองของลูกค้านะคะ แน่นอนมี สอง แบบเหมือนกันคืออมือถือและคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานได้โดยง่ายเลยทำภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็หลักๆแล้วตอนนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะของตัว Microsoft Form นะคะ ใครที่สนใจลองเข้าไปเล่นดูได้ หรือว่าอ่านเพิ่มได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ